ก็ใส่เลย
มันถือว่าเป็นสิ่งที่ดีหรือว่ายังไงบ้างในมุมมองเรา
ก็ดีอยู่ครับ เพราะมัน ได้ เป็นเหมือนกติกาอะไร ยุติธรรมดีอะไรประมาณนี้
เหมือนให้คะแนนเป็นยกยกเลย
ใช่
เราก็คือสามยกเนี่ยมันเร่งสบายๆอยู่แล้วปกติเราชกยังไงบ้างอะวางแผนอะ
ปกติถ้าต่อย5ยกก็ยกแรกยกสองก็ยังไม่เร่งครับจะเร่งยก3ยก4
ก็เหมือนชกสามยกเหมือนกัน
ใช่ครับ
เออมาเร่งสามสี่ห้า
ใช่ครับ
วันนี้ปิดเกมได้ยกไหนครับ
ยกสอง
ยกสองยกไหน
ยกสอง
ยกสองพอใจผลงานไหมฮะ
ใช่
คิดไหมว่าเกมมันจะออกมาเป็นแบบนี้
ก็ไม่คิดไม่ว่าจะน็อกได้
ว่าจะน็อกได้ อัดฉีดมีไหมเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีได้โบนัสไหมวันนี้
น่าจะได้
น่าจะได้อยู่ มีจุดไหนไหมที่ต้องกลับไปปรับปรุงในไฟต์นี้
มีอีกเยอะ
มีหลายจุดเลย ตั้งเป้ายังไงบ้างครับ
ก็ ทำ ไฟต์ต่อไฟต์ให้ดีที่สุดก็พอ
ไฟต์ต่อไฟต์นะ อ่ะวันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณทีมงานค่ายมวยสามารถพยัคฆ์อรุณ แล้วก็พ่อและเทรนเนอร์ทุกคนที่ช่วยอบรมสั่งสอนครับ